สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาจารย์ทุกท่านเข้าใช้งานระบบ Exam Online นะครับ ซึ่งเป็นระบบการวัดและประเมินผลออนไลน์นะครับ เรียกง่ายๆ ก็ระบบสอบออนไลน์นั่นแหละนะครับ หลังจากที่อาจารย์เข้ามายังหน้าหลักของระบบแล้วนะครับ ให้อาจารย์สนใจที่ฝั่งซ้ายของหน้าจอนะครับ จะเขียนว่า Exam Online นะครับ ให้อาจารย์คลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ อาจารย์ก็จะเจอ Modal Dialog นะครับ ปรากฏที่หน้าจอนะครับ จะมีข้อมูล สาม อย่างที่อาจารย์ต้องกรอกเข้าไปในจุดนี้นะครับ ก็คือ username password และสถานะการเข้าใช้งานนะครับนะ username และ password นะครับ จะเป็น username และ password เดียวกันกับที่อาจารย์เข้าใช้งานระบบ วี เอ็ม ไอ เอส นะครับ อาจารย์กรอกข้อมูลในส่วนนั้นเข้ามายัง สอง จุดนี้ได้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับสถานะการเข้าใช้งานนะครับ แน่นอนว่าเราเป็นครูผู้สอนใช่ไหมครับ เราก็เลือกสถานะครูผู้สอนนะครับ ถ้าข้อมูลในจุดนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เมื่อเรากดที่ปุ่ม Login เราก็จะสามารถเข้ามายังหน้า Home ของระบบได้นะ แต่หากกดปุ่ม Login แล้วนะครับ มีระบบแจ้งเตือนขึ้นมาว่า Username หรือว่า Password หรือว่า Type ในการเข้าใช้งานผิดนะครับให้อาจารย์ลองเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะครับ ให้อาจารย์แจ้งไปยังฝ่ายสารสนเทศนะครับ เดี๋ยวสารสนเทศจะจัดการให้นะครับนะ หลังจากที่อาจารย์เข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ นี่คือหน้าหลักนะครับ หน้า Home นะครับของระบบนะ ผมจะไล่ข้อมูลจากด้านบนลงมาด้านล่างเลยนะครับ ว่าแต่ละตัวนั้นหมายความว่าอะไรนะ ด้านบนสุดนะครับจะเป็นชื่อผู้ใช้งานนะครับชื่ออาจารย์นะครับ รวมถึงอาจารย์ประจำแผนกนะครับ แผนกไหนนะครับ ในจุดนี้เขาก็จะแจ้งนะครับ ต่อมาก็จะมีปุ่มอยู่สองปุ่มนะครับ ด้านบน ปุ่มแรกก็คือข้อมูลผู้ใช้งาน เมื่ออาจารย์คลิกนะครับ ระบบก็จะโชว์ข้อมูลผู้ใช้งานนะครับ สถานะการเข้าใช้งานเป็นอะไรนะครับ รหัสบุคลากรเป็นอะไร ชื่อผู้ใช้งานชื่ออะไรนะครับ อาจารย์แผนกไหนนะครับ ระบบจะแจ้งผ่าน Modal Dialog ตรงนี้นะครับ เมื่ออาจารย์ต้องการที่จะปิด Dialog นี้นะครับ อาจารย์ก็กดที่ปิดหน้าต่างนะครับ ส่วนปุ่มสีแดงก็คือปุ่มการออกจากระบบนะครับ หรือว่าปุ่ม Log Out นะ ถัดลงมานะครับ จะเป็นการแจ้ง ว่ารายวิชาไหนเปิด รายวิชาไหนปิด มีรายวิชาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ และรายวิชาที่อาจารย์สร้างขึ้นนั้น มีเท่าไหร่นะครับ จุดนี้เขาจะแจ้งนะ นะครับ ถัดลงมาจะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ของวิชาที่อาจารย์สร้างขึ้นมานะ ในจุดนี้อาจารย์จะเห็นแค่รายวิชาที่ตัวเองสร้างนะครับ สมมุติว่าระบบนี้มีการเพิ่มวิชาในการสอบเข้ามาทั้งหมดอยู่ สิบ วิชานะครับ อาจารย์สร้างแค่ สาม วิชา อาจารย์ก็จะเห็นแค่ สาม วิชาที่ตัวเองสร้างนะครับ อาจารย์จะไม่เห็นทั้งหมดนะ และนี่ก็คือวิธีการเข้าใช้งานระบบ Exam Online ในเบื้องต้นครับ